รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุ CD DVD AUX in Line in ตัวนี้ ตัวเดียวครบจบในที่เดียวเลยนะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบทุกอย่าง DVD นะฮะ ต่อออกจอทีวีได้เลย อ่านแผ่น DVD MP3 VCD CD Audio นะฮะ เล่นเทปได้นะครับ FM ตัวนี้คลื่นสั้นนะครับ 91 นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะ สภาพสวย ตัวนี้พร้อมใช้ไปเลยนะฮะ แถมหม้อแปลงด้วยนะครับ มีหม้อแปลงไฟให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ใช้หม้อแปลงนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับ ด้านหลังนี่จะมีช่องไมค์นะ มีไมค์ด้วย 2 รูนะครับ สำหรับเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น line in นะครับ ก็คือ line in ของ line out ของวิดีโอนะพูดผิด อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณภาพ อันนี้สัญญาณเสียงที่จะต่อออกเป็น line out ออกไปนะฮะ ออกไปสู่ทีวีนะครับ อันนี้เสียง อันนี้ภาพนะครับ อันนี้เดี๋ยว test ให้ดูทีละอย่างนะครับ ตัวนี้พร้อมหม้อแปลงเลยนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้อ่านแผ่น DVD MP3 CD VCD อ่านทุกแผ่นนะครับ ตัวนี้วิทยุคลื่น108 มี AUX in นะฮะ หูฟังเสียบออกปกตินะฮะ ต่อจากโทรศัพท์มือถือเข้านี่ได้เลยเพื่ออัดลงเทป เครื่องนี้สามารถอัดจาก CD ลงเทป วิทยุหรือว่าโทรศัพท์ลงเทปนะครับ ได้หมดเลย วิทยุลงเทปได้หมดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวลอง test ก่อนนะ เป็นระบบ AUX in นะ AUX in ตัวนี้จะเป็นจูนก็คือวิทยุนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น AUX in นะครับ ก็คือใช้ต่อโทรศัพท์เข้าที่รูนี้นะครับนี่นะฮะ เพื่อเขาอัดเทปได้นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นเทปนะครับ ซ้ายสุดเป็นเทป ล่างสุดเป็น CD DVD นะฮะ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เล่น CD DVD นะครับ อันนี้ power นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้ EQ สำหรับปรับนะฮะ เปิดเครื่องปุ๊บจอติดเลย อันนี้ test ผมต่อวิดีโอให้ดูนะฮะ ลอง DVD ก่อนเลยก็ได้ฮะ อันนี้ใช้ผมลองแผ่น DVD อยู่นะครับ นะฮะอ่านเป็นปกตินะฮะ พอดีจอที่ผม test มันติดครึ่งเดียวนะครับ นะฮะดูหนังดูอะไรได้เลย เป็น DVD นะฮะ ตัวนี้ผมใช้แผ่น DVD ลองนะครับ นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีรีโมทให้นะครับ มีแต่เครื่องนะครับ นะฮะ ติดปกตินะครับ อันนี้จะเครื่องนี้ จะลองอัดจาก DVD ลงเทปดูได้ก็ได้นะครับ กด Record 2 ปุ่มนี้ได้เลย Play กับ Record จะลองอัดลงเทปดูนะครับ นะฮะเล่นได้ปกตินะฮะแผ่นหมุนปกติเลยนะครับ ครบจบในเครื่องเดียวเลยนะฮะทั้งเทปวิทยุ DVD CD MP3 VCD Line In นะฮะ AUX In ได้หมดนะครับจากโทรศัพท์เข้าเครื่องเพื่ออัดลงเทปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ระบบเทปนะครับ ที่ผมอัดเสียงเมื่อกี้นะ
ถึง 3,800
นี่ฮะที่อัดเสียงจาก DVD เมื่อกี้นะครับ สามารถอัดจากวิทยุ ลงเทป Line In จากโทรศัพท์ลงเทปได้นะครับ อันนี้ที่อัดจาก DVD เมื่อกี้อันนี้ผมตัดมาแล้วนะฮะอยู่ในโหมดเทปแล้วนะครับ จอ LCD ติด LCD ติดครบนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ AUX นะฮะก็คือ AUX IN นะฮะต่อจากโทรศัพท์เข้าเครื่องนี้จะต่อจากเครื่องนี้
ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นความกว่า
นะฮะอันนี้ต่อจากเครื่องนี้ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้าเครื่องนี้ได้เลย
1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง กว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่
แล้วก็กดอั ดที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
กดอัดลงเทปได้นะครับ เทปนี้ Play บวก Record นะครับจะได้อัดนะครับ
พัทลุง สงขลา ปัตตานี และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส
ทดสอบฟังเทปนะครับ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี
นี่ฮะที่อัดจาก Line In เมื่อกี้นะฮะ AUX In นะฮะ
นครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานีและยะลา
อันนี้ผมจะถอดออกแล้วนะฮะ
อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา
นะครับ ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ ตัวนี้จอ LCD อะไรติดครบหมดเลยนะครับ เทปเสียงดีฮะอันนี้ volume นะ อันนี้ปรับเป็นสเตอริโอ mono นะฮะ volume มีบวกลบบอกอยู่นะ อันนี้เปิดจากเทปนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะสภาพสวยนะฮะ หูหิ้วนะฮะ รีวิวรอบๆ <coughs> นี่ต่อออกทีวีได้เลยนะฮะต่อออกทีวีได้นะครับอันนี้ใหม่อันนี้เป็น ไฟ DC แถมให้เรียบร้อยมีแถมให้นะครับ <coughs> สินค้าพร้อมใช้ไปเลย ทดสอบระบบวิทยุนะฮะวิทยุในเครื่องนะเป็น tuner นะ tuner อยู่ฝั่งนี้นะ มีตัวเลขบอกเลยนะฮะ tuner นะครับถึงแค่90นะครับ นะมีตัวเลขบอกเลย tuner อยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้เป็น AUX อันนี้เป็นจูน มีเทป DVD CD MP3 ผมลองทุกแผ่นแล้วนะอ่านทุกแผ่นนะครับอ่านเร็วด้วยนะครับ CD MP3 VCD อ่านหมดนะฮะอ่านทุกแผ่นเลยอันนี้ DVD ผมลองที่แผ่น DVD นะครับ เนี่ยขึ้นหน้าจอปกติอ่านปกตินะครับ กด stop ปุ่มฟังก์ชันเล่นจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้กด stop นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ครบจบในเครื่องเดียวเลยนะฮะเครื่องนี้ขอบคุณครับ